ครับสวัสดีครับนะครับพบกับผมสัปเหร่อน้อยนะครับวันนี้ก็ นะครับมานำรูปหล่อโบราณนะครับของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับหยิบยกมานำเสนอนะครับเพื่อ ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับองค์นี้เป็นก็เป็นรูปหล่อโบราณนะครับรุ่นแรก ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับเป็น นะครับก็ถือว่าทันท่านปลุกเสกเลย นะครับเป็นยุคต้นๆนะครับ สำหรับองค์พระนะครับก็เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองเก่านะครับ นะครับค่อนข้างจะออกเนื้อวัดระฆังนะครับก็จะมีกระไหลทองขึ้นตามจุดต่างๆครับคาบไขแห่งความเก่านะครับ ใต้ฐานจะเห็นได้ชัดเจนว่านะครับก็จะมี ตัวนะครับ ประทับตัวหนังสือนะครับซึ่งเป็นอักขระที่เขียนว่า นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับก็จะมีพื้นตะไบถู ของร่องรอยปาดของตะไบโบราณนะครับ ลักษณะผิวพระนะครับก็จะมีกระไหลทองขึ้นทั้งองค์ นะครับซึ่งจะเห็นความสวยงามนะครับของความเก่าของผิวพระนะครับนี่ นะครับจึงเป็นจุดที่สนใจนะครับสำหรับผู้ที่จะจัดเช่านะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับจะต้องดูความก่อนของพื้นผิวนะครับอย่างน้อยใต้ฐานก็จะต้องมีนะครับประทับตัวหนังสือที่เขียนว่าหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเนี่ยนะครับก็จะมีตะไบเนี่ยนะครับถูเป็นร่องเป็นร่องนะครับตามพื้น เป็นตะไบถูแบบโบราณนะครับแต่พื้นผิวนะครับนอกจากอายุกาลเวลาก็จะมีการกัดกร่อนของพื้นผิว นะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวชมความสวยงาม นะครับ อ่านะครับ ถือว่าดูเข้มเข้มขลังเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับนำมาเสนอการดูความสวยงามของรูปหล่อโบราณแห่งเกจินะครับในสมัยก่อน นะครับก็ถือว่านะครับเป็นเกจิอันดับต้นๆของเมืองไทยที่คนนับหน้าถือตาเพื่อ หวังที่จะได้มาครอบครองกราบสักการะนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวง พ่อจงวัดหน้าต่างนอกสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ